ทีนี้คุณแม่คิดว่า หนูควรจะทำยังไง
หมอบอกว่าฉันโดนยาเบื่อเข้าไป เธอคิดว่าฉันควรจะทำยังไงต่อ
เหมือนที่หมอของหนูบอกทุกอย่างเลยค่ะ ทีนี้คุณแม่คิดว่า หนูควรจะทำยังไง
ทำไมเธอไม่บอกพัชชัย
คุณแม่อยากให้พัดชัยไปจากคุณแม่อีกครั้ง
เธอต้องการอะไร ที่ทำอยู่เนี่ยทิชา เงินเหรอ
ก็แค่อยากเป็นสะใภ้ที่ดี ให้สามีสบายใจ
ถ้าทำได้จริงๆก็คงดี หวังว่าจะไม่ใจเสาะแล้วหนีไปซะก่อนนะ
รับรอง ว่าไม่มีแน่ค่ะ
ฉันชอบเธอมากขึ้นทุกวันจริงๆ เธอสนุกดีนะทิชา
ทิชา ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชันออนไลน์ทางแอป oneD.